สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์รายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน 2565 วันที่ 30 พฤษภาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา นางจันทนาทองแท้เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนางสาวพัชรินทร์หานเจริญจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุม ต่อมาเวลา 8:30 น.นางละอองศิลป์ยานวารีนักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายพงษ์ปนเสถียรพัฒนพงษานักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนายพงศธรทองเนียมนักวิชาการแรงงาน บูรณาการร่วมกับสอปส.จังหวัดเพชรบูรณ์ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดประเภทกิจการจำหน่ายและซ่อมรถยนต์ ลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวน 24 คน ผลปฏิบัติพบสารเสพติดในปัสสาวะจำนวน 3 ราย ได้ดำเนินส่งศูนย์เพื่อคัดกรองโรงพยาบาลเพชรบูรณ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป ต่อมาเวลา 9:30 น.นายไกลสอนลาภตระการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมประชุมคณะกรรมการกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ผ่านระบบซูมมีตติ้งณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายชัชวาลเบญจศิริวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมวันที่ 31 พฤษภาคม เวลา 9 นาฬิกา นางละอองศิลป์ยานวารีนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายพงศธรทองเนียมนักวิชาการแรงงาน ตรวจกำกับบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน และตรวจสอบการเกิดอุบัติเหตุจากที่สูงจำนวน 4 แห่ง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 199 คน ในพื้นที่อำเภอหล่มสักและพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ต่อมาเวลา 10 นาฬิกานางดวงใจมุสิกวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางคำเพียรศรีชาวมกนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจกำกับบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน สถานประกอบกิจการในพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์จำนวน 1 แห่ง ลูกจ้างเกี่ยวข้อง 19 คน พบว่าปฏิบัติไม่สอดคล้องตามกฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน ซึ่งจะได้มีคำสั่งให้นายจ้างปฏิบัติให้ถูกต้องต่อไปวันที่ 1 มิถุนายน เวลา 10 นาฬิกานางละอองศิลป์ยานวารีนักวิชาการแรงงานชำนาญการนายเปรมปีมารอดนักวิชาการแรงงาน และนายพงศธรทองเนียมนักวิชาการแรงงาน ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลแรงงานนอกระบบภาคเกษตรกรรม ในพื้นที่ตำบลลานป่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 70 ราย เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการให้ความคุ้มครองในรูปแบบที่เหมาะสมต่อไปต่อมาเวลา 13:30 น.นางละอองศิลป์ยานวารีนักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางคำเพียรศรีชาวมกนักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมมอบของเยี่ยมผู้ประกันตนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในการมอบ ต่อมาเวลา 14 นาฬิกา นายไกรสร ลาภตระการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานประจำเดือนมิถุนายน เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานและตัวชี้วัด และกิจกรรมวันคล้ายวันเกิดบุคลากรที่เกิดเดือนมิถุนายน เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ สร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคลในองค์กร ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 2 มิถุนายน เวลา 8 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ณ สำนักสงฆ์ภูนมนาง หมู่ที่ 1 บ้านหนองบัวแก้ว ตำบลหล่มเก่า อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายอำนาจแย้มสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีต่อมาเวลา 9:30 น.นางคำเพียรศรีชาวมุก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 1/2565 ณ ห้องประชุมสุขสันต์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายชัชวาล เบญจสุริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมต่อมาเวลา 13:30 น.นางดวงใจมุสิกวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางคำเพียรศรีชามก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ บูรณาการร่วมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานด้านสุขภาพ ในสถานประกอบกิจการ ภายหลังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ณ ห้องประชุมชั้น 4 คลินิกหมอครอบครัว โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ สาขาคลองศาลาวันที่ 3 มิถุนายน เวลา 7:30 น.นางดวงใจมุสิกวงศ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางคำเพียรศรีชาวมก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 ณ พุทธอุทยานเพชรบุระ โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีต่อมาเวลา 18 นาฬิกา นางจันทนาทองแท้เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม และพิธีถวายชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีกสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน